สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
B1 สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
ปริงไปขาปิ้งปริงแต่สองตาวิ่งให้เกินเดินเข้าซ่อนจากด้วยรักมาตึงหัวใจสาบให้เธอต้องมนต์สะกดให้เธอไม่ไกลจะปลิงความสาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการผู้หญิงอยากสวยค่ะ
ผู้หญิงอยากสวยค่ะ
แม้เราหายกันไปกี่เดือน
เสียงหายไหมเนี่ย
กี่เดือนเนี่ย
โอ้ยเป็นเดือนเลยนะเดือนกว่าด้วย
เดือนกว่าๆด้วยนะคะ หลังจากที่ช่องเราเปิดแล้วแต่สองคนเปื่อย
ผัดกันด้วย
พี่เจนป่วย 15 วันได้มั้ง เพราะว่าติดเชื้อรุนแรง
อืม 2อาทิตย์ใช
แล้วพี่บีม
่ ก็เลยรับช่วงต่อค่ะแตะมืออาทิตย์หนึ่ง
ต่อด้วยเป็น อาทิตย์หนึ่งนะคะ ก็ระวังโรคห่วัดกันด้วยนะคะ
ใช
ช่วงหน้าฝนอย่างนี้ แต่ว่าช่วงหน้าฝนนี้เธอเชื่อไหมว่ายังมีข่าวไม่ดี
อืม
เกิดอีกแล้วเรื่องข่มขืนซึ่งก็เป็นข่าวกันืไปทั่ว
อ ม
เราก็อยากจะเตือน
สาวๆค่ะ
เด็กๆนะคะ ใช่ตอนนี้ช่วงอายุระหว่าง 9 ถึง 12 13 เนี่ย หรือว่าช่วง 10 ถึง 15 เนี่ยจะโดนหนักมาก
อืม
หรือไม่ก็เด็กๆประมาณ 5 ขวบ หรือว่า 3 ถึง 6 ขวบ
อืม
เป็นอะไรก็ไม่รู้
เป็นช่วงวัยที่เขากำลังน่ารักด้วยเนาะ
ดิฉันไม่แน่ใจว่าทำไมสังคมไทยมันเกิดอะไรขึ้นถึงโฟกัสเด็กม.ต้น หรือไม่เด็กถ้าไม่ใช่ประถมปลายก็ม.ต้น หรือไม่ก็เป็นเด็กอนุบาล
อืม
นี่คือสังคมไทยที่เปลี่ยนแปลงไปนะ ก็ดิฉันติดตามข่าวมาตลอด
ค่ะ
น้ำตาไหล
อืมดูแล้วเหมือนกันเนาะหดหู่ นะยังไง
สงสารคุณแม่ สงสารพี่สาว
ยังไงผู้ปกครองก็ต้องดูแลเด็กๆให้อยู่
นะ
ในสายตาด้วยนะอืม
ในสายตานะคะนั่งรถไฟดิฉันก็เพิ่งรู้ว่ารถไฟคือน่ากลัวที่สุด พี่สาวนอนข้างบนน้องอยู่ข้างล่าง
อืม
แต่ว่าไม่รอดค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
อืม
เจ้าหน้าที่การรถไฟมีเทคนิคพิเศษเหลือเกินในการเปิดหน้าต่างไม่ให้
ไม่ให้เสียงดังให้เสียงข้างนอกั
เสียง ไม่ให้เสียงด งใช่มีคนเฝ้าต้นทางมีโอ้โหหลายสิ่งหลายอ่ย่าง
เหมือนเสียงกลบเกลื่อน ใช
อย่างนี้ก็คืออาชญากรชัดๆเลยนะแล้วก็ไม่ใช่อาชญากรรมยาเสพติดนะ
ใช่ อืม
เป็นฆาตกรที่แบบโหดที่สุดดิฉันก็อยากจะฝากผู้หญิงไทยทั้งหลายแหละนะว่า ดูน้องๆดีโดยเฉพาะผู้หญิงนะดูเป็นพิเศษ
อืม ดูแลตัวเองดูแลคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นเด็กๆหรือว่า
ค่ะ ใช
บางทีแม้ก่ระทั่งผู้สูงวัยก็ยังเคยมีข่าวกันนะคะคุณผู้ชมอืม
แล้วก็เด็ก 2-3 ขวบ
ใช
หรือว่าเด็กที่
่
7-8 เดือน
ใช่
โดนขโมยก็มีเยอะมากเพราะฉะนั้น
อืม
ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะคะหรือว่าน้องที่อยู่ม.ต้นทั้งหมดนะคะหนึ่งเวลาไปไหนห้ามนุ่งกางเกงขาสั้น
ห้ามนุ่งสั้นเกินไป
นะ นะคะเพราะอะไรเพราะว่าเป็นเป้าสายตาสองถ้าเกิดใครมองเรามาก
อืม เราก็ต้องเหมือน
ๆบอกผู้ใหญ่บอกคุณแม่ให้ระวังตัว
บอกผู้ใหญ่ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นไปได้นะก็คืออยู่ด้วยกับแม่ตลอดเวลา
ใช่ก็คือให้เหมือนระวังตัวตลอดเวลาใช่ไม่ใช่แบบว่าเราไปเดินทางแล้วเล่นโทรศัพท์มือถือตลอดเวลาอย่างเงี้ยเราก็ไม่สามารถรู้เลยว่าใครกำลัง
อยู่ใกล้ชิดใช่นะคะเพราะว่า ค่ะ ต้องมองรอบข้างนะคะ
เออใครกำลังจ้องอะไรเราอยู่หรือเปล่า
ใช่แม้เราคุยคดีน้องแก้มกันไปนะก่อนหน้านี้น้องเพลงค่ะน้องเพลงไม่เท่าไหร่ยังมีอีกนะน้องการ์ตูนแล้วก็น้องยิ้มที่โดนฆ่าโอ้โหเยอะแม่
อืม อืม โอ้เยอะแยะมากมาย แล้วรวมถึงที่ไม่เป็นข่าวหรือว่าที่ยังจับตัวผู้ร้ายยังไม่ได้ด้วย
ไม่ได้อีกเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นโทษสถานเดียวเลยดิฉันในฐานะผู้หญิงประหารดีกว่า
คุณพี่คะจริงๆจริงๆโทษประหารมันมีอยู่แล้วเพียงแต่ว่ากระบวนการ
ไม่ต้องคิดมาก มีการลดหย่อน
ใช่กระบวนการของเขาเนี่ย
ถ้าเกิดว่าเคสที่ฆ่าแล้วข่มขืนไม่จำเป็นต้องลดหย่อนก็คือลงโทษไปเลยมันจะทำให้คนเรา คิดจะทำอะไรที่แบบชั่วๆมันลดระดับลง
คือ
ขออภัยนะคะอาจจะใช้ศัพท์รุนแรงนิดนึง
น่าจะมี น่าจะมีอะไรที่แบบว่า ยั้งคิดนิดนึงเนาะ
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดฆ่าก็ถึงแม้คุณข่มขืนได้แต่คุณก็ตายตามเหมือนกัน
อืม ใช
มันก็ค่นเราถึงแม้จะติดยาเสพติดหรือว่าอะไรเป็นข้ออ้างเนี่ยมันก็จะทำให้อารมณ์ลดลงนะ
ถูกค่ะ
เพราะว่าฉันไปข่มขืนก็เสร็จฉันก็ตายเหมือนกัน
อืม
นะคะนี่ก็คืออยากจะฝากถึง พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ดูรายการเราให้ระมัดระวังทุกอย่างนะคะแม้กระทั่งเด็ก
ค่ะ
หรือว่าเด็กม.ต้นระยะนี้เป็นระยะที่อันตรายที่สุดส่วนนักศึกษาบางทีเขาก็หาทางออกช่วยเหลือตัวเองได้อยู่แต่ก็ที่เปลี่ยวก็ยังอันตรายอยู่นะคะก็ฝากเตือนผู้หญิงนะ
ใช่ ค่ะ
ดิฉันเหนื่อยนะคุณ
เหนื่อยแล้วใช่ไหม เรามา
<laughs> เรามาเข้าเรื่องแกนดี้
เรามาเข้ารายการเข้าเรื่องเลยดีกว่า เมื่อกี้
แกนดี้มาเฟีย
เพลงนะวัยรุ่นทำตัวไม่ถูกเลยอะค่ะ
ไปไม่ถูกนะเราสองคน
ไปไม่ถูกเลย แคนดี้มาเฟีย
ค่ะ
ตายแล้วเป็นกรุ๊ปแก๊ง girl แก๊งห้าคน
5 คน
ซึ่งเขาได้เป็นตัวแทนจากของประเทศไทย
ของไทยฮะ
ไปสู่เวที Asia Song Festival ปี 2012 เมื่อ2ปีที่แล้วเนาะ อ่า
2555ไม่ใช่ไม่ใช่ไหมใช่ไหม 2012
ใช่ 2012 ใช่ค่ะที่ประเทศเกาหลี
ค่ะ ค่ะ
นอกนั้นสอง สาวๆทั้ง5คนเนี่ยก็ยังได้ไปเผยแผ่วัฒนธรรมไทยโดยการนำ
เผยแพร่วัฒนธรรมไทยค่ะแหมมีแผ่ออกมา
อ่า เผยแผ่
<laughs> เผยแผ่พระพุทธศาสนานะ
เผยแพร่ค่ะโทษทีค่ะ
จะประมาณนี้ ค่ะ
ไปลำกินนารีนะคะคุณพี่
ก็จริงๆบ้านเราลำสวยนะคนไทย
อืม
ดังเรื่องวัฒนธรรมของไทยเยอะมากคุณผู้ชมอย่าไปกังวลว่าประเทศไทยเราเชยไม่พัฒนาโอ้มีสิ่งดีๆเยอะ
ใช่
สู่
ฝรั่งมังค่าเห็นเนี่ยคุณพี่เอ้ย
สายตาชาวโลกอย่างพี่บีมนี่ก็เป้าหมายของฝรั่ง
ตะลึงงึงงัง <laughs> นี่
ขายไม่ออก เวลาพูดที่น่าสงสารไม่มี
ไม่มี
ยังขายกันไม่ออกเดี๋ยวเราก็ติดป้ายกันต่อไป
ไม่พอแล้วเดี๋ยวโรคจิตโทรมา
พอแล้ว ก็ไม่นะคะคุณผู้ชมคะคนไหนที่ตอนนี้ที่รบกวนรายการก็บอกตามตรงนะคะว่าเราได้เปลี่ยนหมายเลขโทรศัพท์แล้วก็เปลี่ยนเป็น
ค่ะ
call center ค่ะเจอแต่ผู้ชายนะคะเพราะงั้น
<laughs>
พี่เจนกับพี่บีมก็ไม่มีโอกาสที่จะไปพูดคุยกับเราแล้ว
นี่ จะบอกให้ว่าโรคจิตเขาชอบผู้ชายด้วยบางทีเนี่ยเพราะผู้ชายฮัลโหลอุ้ยชอบ
อ่าฮะ เหรอส่วนมากก็ไม่ฮัลโหลดิก็จะมีตามหลังอะไรอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> มีตามหลังอะไรที่จัดหนักหน่อย
เคยให้พี่ชาย เคยให้พี่ชายรับโทรศัพท์
เหรอ
พอโรคจิตมา
ชอบพี่ชายอีกโอ้
เออคุยกันถูกคอนัดกินเหล้ากินอะไรไปเออ
อะไรไปเรื่องตามเรื่องตามราว
อืม ไหวไหมเนี่ย
ไม่ต้องไปฝากความหวังกับผู้ชายแล้วใช่ไหมแต่ก็
อ่า
อย่างที่บอกพวกเราก็นะ เราก็ลดระดับความแรงลงไว้นิดนึงนะคะเพราะว่าเข้มงวด
เราก็จะเปลี่ยนรูปแบบรายการนิดนึ
แล้วก็เนี่ยฉากสวยๆเห็นไหม
ง ให้เอาดูซิ
นะคะ
โซฟาเก้าอี้ก็ใหม่
ใหม่หมดเลยต้อนรับเทศกาลใหม่
background ใหม่
นะคะ
พิธีกรยังเหมือนเดิมนะคะยังไม่เปลี่ยนค่ะ
ไม่มีใครโปรดสองคนนี้ ค้างคานอยู่อย่างนี้
อ่ะ
เหลือเวลาเล็กน้อย
เบรกหน้าคุณพี่คะเรามาฟังบทสัมภาษณ์
ของน้องคริส
อ่า
นะคะ
สักครู่ค่ะ
ค่ะ
ใจของฉันต้องทนเหงาถึงเมื่อไหร ใจมันมีแต่คำถามมีแต่ความเหงาคนรักของเรา อยู่ที่ไหนคนที่เขาจะไม่ทิ้งกันและจะไม่ทำให้ฉันร้อง
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับมีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือนคันในช่องคลอดฤดูขาวมีกลิ่นเหม็นคาว
ถูกต้อง
ส่วนฉันน่ะนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับแถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอกลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด
เจอสินค้าดีนะคะ แล้วก็เจอแผนการตลาดที่ดี แล้วก็ เจอผู้คนที่เราทำงานร่วมกันเป็นทีมก็ดีทั้งหมดเลยค่ะ ที่สำคัญทานแล้วเรามีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
สินค้าดีมีรายได้มีซื้อช่วยต้องนิวเคซีไลค่ะ
New KC Life แผนการตลาดสั้นง่ายได้ไว สม่ำเสมอ New KC Life ใส่ใจในตัวคุณ
เลือก B1 เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ
ค่ะช่วงที่สองของรายการผู้หญิงอยากสวยค่ะ
ผู้หญิงอยากสวยค่ะดิฉันลืมท่าคุณ
เหรอ
อ๋อ
คิดท่าใหม่ไหมล่ะ
ไม่ใช่ดิฉันนั่งดูว่าเมื่อกี้แอบมองนะ เอ๊ะมันเริ่มยังไงนะถ้าเราลืมไปแล้วยกมือยกไม้ก่อนหรือถอยหลังก่อน
เอออย่าลืมอย่าลืมมันเป็นแบบเออเปิดเอ
อย่าลืม เป็นเอกลักษณ์ของเรา
อเปิดรายการนะ
อ๋อ อ๋อ ช่วงนี้
ช่วงนี้ยังไงคะเรามีสาวสวย
เรามีดาราเออ
โอ้ทำไมสวยขนาดนี้สวยไม่ส่าง
ก็ไปทำหน้ามาไหม
คืนทำไหมน้องเขาต้องดูแลผิวดูแล
ไม่แต่เธอหน้าเขาเล็กมากเลยนะ
ผู้หญิงสมัยนี้เขามีเขา
ใหญ่ได้เล็กได้เหรอ
ใช่ <laughs> เขามีเพิ่มมีลดได้คือเขามีการมี วิวัฒนาการการเพิ่มการลดการบีบการขยาย
เออ เออเหรอ
อ่า
มีขยำขยี้แล้ว
ขยำขยี้ถ้ามันขยำขยี้แล้วใหญ่ก็โอเคนะ
มันจะไม่เหลืออะไรอะสิเออ
อืมคืออย่างนี้คุณพี่
เออ
สาวๆสมัยเนี้ยโอ้โหรัวกล้องตากล้องเรารัว
อ่า
สาวๆสมัยนี้เป็นห่วงเรื่องสุขภาพผิว
เออใช่
เป็นพิเศษใช่
ทุกคนก็อยากดูแลตัวเองให้ดีอยู่เสมอนะใช
ใช่อยากผิวขาวฮิตฮอตมากในเมือง่ไทย
อืม
เพราะอะไร
ก็นะยัง
เพราะเราดำ
ดิฉันจะเข้ามูข้อมูลแล้วนะเนี่ยไม่ใช่ข้อมูลนะดิฉันจะเข้าข้อมูลที่เป็นเชิงวิชาการแบบอยากจะคุยให้เรียบร้อยเลยนะ ดูที่พาลงไหนเหว
ไม่ไม่ไม่ก็คือพี่ไปน้องก็ต้องนิดนึงเอออะไรอย่างเงี้ย
ไปด้วย อ่ะ เดี๋ยวแต่ว่าเราไปฟังสาวสวยอย่างน้องเครส
อ่ะฟังบทสัมภาษณ์ของน้องก่อน
ของน้องของน้องเครสใช่ไหม
ใช่จ้าน้องเกรซเกรดเก้า
ว่า มาดูว่า
ด้วยเสียงเก้าจ้ะ
วิธีการดูแลสุขภาพเป็นอย่างไรค่ะ
ค่ะ
สุขภาพเหรอคะก็คงจะ วันไหนที่มีเวลานอนเยอะๆก็จะนอนให้ได้เยอะๆเลยเพราะว่าช่วงไหนที่ทำงานเยอะๆก็จะไม่ค่อยมีเวลานอนพักผ่อน นอนพักผ่อนเยอะๆแล้วนะคะก็ ออกกำลังกายค่ะออกกำลังกายก็อาจจะไม่ได้หักโหมมากอะไรเงี้ยแต่ก็เป็นวิ่งลู่วิ่งอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยแล้วก็ออกกำลังกายกับเพื่อนๆเป็น activity บ้างอะไรเงี้ยค่ะเกเป็นคนต้องกินทุกอย่างจริงๆนะคะเพราะว่าเป็นคนที่ทำงานแล้วก็ต้องใช้แรงใช้อะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อย diet เท่าไหร่ค่ะ แต่ถ้าช่วงไหนที่รู้สึกว่าเราอ้วนแล้วก็จะลดเอาอย่างเงี้ยแต่จะไม่ถึงขั้นแบบว่าต้องมานั่งจำกัดปริมาณดูแคลอรี่ว่านู่นนี่ไม่ถึงขั้นนั้น อาหารเสริมเหรอคะ ก็มีบ้างนะคะมีบ้างที่แบบว่าอาจจะต้องบำรุงรักษาสุขภาพนิดนึงบำรุงเลือดหรือว่าพวกวิตามินซีวิตามินบีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดูแลได้ทุกอย่างเท่าที่เราสามารถที่จะดูแลเป็นคนที่ชอบทาครีมทาอะไรอย่างนี้อยู่แล้วค่ะก็อยากจะฝากนะคะสาวๆให้มาดูแลใส่ใจสุขภาพกันนะคะถ้าเราไม่ใส่ใจตอนนี้ใส่ใจตอนแก่ก็ไม่ทันแล้วนะคะก็ตั้งแต่เด็กๆลูกเด็กเล็กแดงนะคะตั้งแต่เด็กๆเลยเราก็ต้องพยายามที่จะดูแลตัวเองได้ทุกๆทางที่เราสามารถทำได้นะคะปัจจุบันแบบว่าสิ่งแวดล้อมมันค่อนข้างที่จะแบบว่าแดดก็แรงนะคะมลพิษมลภาวะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็รักษาสุขภาพกันด้วยรวมถึงในเรื่องของผิวพรรณด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะเป็นไงล่ะน้องก็ผิวสวยไหม
สวยโอ้ยตายละ
ดิฉันว่าตอนขึ้นเวทีประกวดนี่น้องแพนเค้กด้อยไปเลยนะ
ไม่จริงๆแล้วเขาดูสง่าดูออร่ามาตั้งแต่แบบว่า
ดูในหนังนะคะคุณผู้ชมแหมว่าเอ๊ะแพนเค้กไปประกวดเวทีไหนหรือน้องเค้กไปประกวดเวทีในหนัง
ไม่เขาเป็นคนสวยเขาเป็นคนผิวดีอยู่แล้วจริงๆอืม
ปีกมงกุฎ ดูแล้วแหม
ติดละคร
ขย้ำขยี้กันทั้งวันทั้งคืนดูบ้างไม่ดูบ้างนะคะแต่ว่าดิฉันก็มีความรู้สึกว่ามันเสียดสีกันโอ้เก่งเหลือเกินกัดกันไปกัดกันมาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะก็น้องๆที่ดูแลใช้วิจารณญาณด้วยดูเราสองคนก็ใช้วิจารณญาณ
อ่า ใช่ค่ะ อ่ะเข้าข้อมูลนิดนึงค่ะจริงๆแล้วอยากให้สาวๆ
เราจะพาลงเหว ผิวสวยผิวด่
อ่า ใช
ี
ที่ทุกคนตอนนี้มีผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากเลยที่มีแอลกูต้ามีกูต้านู่นนี่นั่นเรามารู้กันดีกว่าว่าแอลกูต้าไทโอนมีเป็นยังไง
เป็นอย่างไร นะมีที่มาอย่างไรมีผลงานวิจัยยังไงบ้างค่ะ
ถูก ถูกค่ะ แอลกูตาไทโอนนั้นคือกรดอะมิโนนะคะ
ค่ะ
ซึ่งร่างกายเราเนี่ยสามารถสร้างได้แต่ว่าได้ปริมาณที่น้อยคุณพี่
นี่น้อยไม่เพียงพอค่ะ
ใช่ไม่เพียงพอเพื่อที่จะมาทำให้ผิวนั้นขาว
เออใช
จากปกติ
่ ใช่ค่ะแต่เดิมนะคะแอลกลูตาไทโอนหรือว่าตัวกลูตาไทโอนเนี่ยเขาจะใช้สำหรับคนที่เป็นมะเร็ง
อ่า ถูก
เขาฉีดเข้าไปเพื่อทำให้
ผิวเม็ดสีผิวกลับมาเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
เม็ดสี ก็เรียกว่าไปรักษาโรคมะเร็งนะแต่ว่า
อ๋อผลข้างเคียงทำให้ผิวขาวใช่ค่ะใช่
ผลข้างเคียงทำให้ผิวขาว ต่างชาติหรือว่าต่างประเทศทั่วโลกก็เลยใช้แอลกลูตาไทโอนมาผลิตเป็นอาหารเสริมแต่ถามว่า
ถูกค่ะ
จริงหรือไม่อันนี้เป็นข้อมูลเชิงวิชาการที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตนะคะเราก็หยิบมามีผลงาน
อือฮึ ค่ะ
อ้างอิงโหแหม่เนี่ยการดัดฟันทำให้
ใช
<laughs> อ่าน
<laughs> เออ
อ่านไปเลย
พูดไม่ชัด
นะคะก็หลายสิ่งหลายอย่างแต่ถามว่า มีประโยชน์ต่อร่างกายไหมทุกสิ่งทุกอย่าง